สวัสดีค่ะ อันนี้ของพี่หรือเปล่าคะ อันนี้ของใครคะ ของพี่ด้วยเหรอคะ ได้สองวงเลย ขอบคุณค่ะ กี่ขวบแล้วคะแบบนี้ กี่ขวบแล้วลูก กี่ขวบแล้วคะ พาดูซิลูกมีอะไร
การ
อาจุงด้วยเหรอเอาไปอ้อป้าค่ะ เก่งจังเลยครับ
นอกเหนือจากเรื่องของกล้ามเนื้อมัดใหญ่ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของพัฒนาการแล้วท่านนายกคะเราจะมีเรื่องของการเล่นตามวัยเพราะว่า
ค่ะ
ธีมของเราเนี่ยจะส่งให้เด็กเล่นแค่เล่นโลกก็เปลี่ยนและจริงๆท่านนายกจะเป็นโมเดลเป็นต้นแบบที่ดีมากเพราะว่านอกจากจะเป็นต่อลูกต่อเด็กๆนะคะแล้วก็เล่นกับลูกๆด้วย
มีลูกวัยนี้พอดีเลย
ใช่ค่ะงั้นเราจะมีเรื่องของการเล่นตามวัยที่เหมาะสมซึ่งครอบคลุมตั้งแต่กล้ามเนื้อมัดใหญ่เหล่านี้นะคะ
ครับ มีใครเรียกครับ อะไรนะไหนดูสิเล่มนี้ ใครตอบสีได้บ้างตอบสี อ๋อ แล้วอันนี้นี่สีอะไรคะ ตบมือให้ตัวเองก่อน อ๋อใครได้อีก พี่สีอะไรคะ โอ้โหรู้ได้ยังไงอ่ะแล้วเสื้อพี่อ่ะเสื้อพี่สีอะไร นี่รู้ทุกสีเหรอมีสีไหนไม่รู้ไหมเนี่ย
จะได้ทั้งเรื่องของกล้ามเนื้อมัดเล็กๆในการหยิบจับแล้วก็เรื่องของภาษาที่คุณพ่อคุณแม่ผู้ปกครองสอนอย่างที่ท่านกำลังคุยกับเด็กเมื่อสักครู่นี้นะคะก็เป็น
ค่ะ ค่ะ อันนี้ไว้ทำอะไรลูกอันนี้ไว้ทำอะไรครับ
การ
ทำอะไรครับ
ได้
นี่ลองสิ โอ้ตาไปกันมาทำไมแรงเยอะอย่างเงี้ย
จะมาสอนให้เด็กรู้เรื่องของเรื่องต่างนี่แหละค่ะพอเราจับอะไรเราก็สนใจสิ่งนั้น
ไหนเล่นโชว์ให้หน่อยสิ
แล้วการเล่นเครื่องดนตรี
ได้ยินไหมคะได้ยินไหม
ที่มีคีย์บอร์ด
มีแสงแสงออกมาด้วย
ใช้นิ้วใช้สายตาใช้การได้ยินทำให้เด็กประสานสิ่งเหล่านี้แล้วก็ทำให้เกิดพัฒนาของ executive function อันนี้เป็น
อ่ะให้นั่งให้นั่งสละเก้าอี้ให้สละเก้าอี้อ่ะ
ของเล่นที่เพิ่ม executive function ค่ะ อีกหนึ่งตัวค่ะ
เอาเลยลูกเอาตบมือนิดนึง
แล้วก็ที่กล่าวเรียนแต่ว่าอันนี้เราได้กล้ามเนื้อมัดเล็กและอื่นๆนะคะภาษาการเล่นเป็นทีมการเรียนรู้ จะเอาที่คุณหมอ เปิดค่ะ คุณหมอพัฒนาการไม่เคยเล่นไม่เคยศึกษาฝึกทักษะพัฒนาการของเขาไปอย่างนี้ค่ะ
ถ้ามีรถที่เคลื่อนที่ไปก็จะสามารถเช็คเด็กที่เป็นออทิสติกเทียมได้ แล้วก็สามารถพัฒนาได้เขาห้ามเกินประมาณ6 ขวบนะคะที่จะช่วยดูแล ในเรื่องออทิสติก5 ขวบ6 ขวบใช่ใช่ก็อันนี้ก็ถ้าไปเร็วน้องๆก็ได้รับการพัฒนากระตุ้นเร็วก็จะกลับมา เป็นปกติได้ง่ายขึ้นใช่ไหมคะ สูงเนาะ
เอานะครับหนึ่งสองสาม
เ
ติดลูกโป่ง ลูกโป่งลูกโป่งจ๋า เอาลูกโป่งนี้ก่อนนะ
เยี่ยม